อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงจะคอยกินมด เอาเด็กเอ้ยเจ้าอย่าพูดปด เอาเด็กเอ้ยเจ้าอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งหลังโอ่งมานั่งหลังโกงจะคอยกินมด เอาหนูหนูจะอย่าพูดปด เอาหนูหนูจะอย่าพูดปด เดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเดี๋ยวเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูตองนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสันิการธีรัธราดลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาพบกันในวันที่เท่าไหร่แล้วคะ วันที่สามวันนี้เป็นวันวันพุธใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมีเกร็ดความรู้นะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ในสัตว์ประเภทที่สามค่ะ คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ จะอาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ เด็กๆ แหล่งอาหารนะคะของเขาก็ได้แก่สัตว์ที่มีชนิดที่เล็กกว่านะคะ อย่างเช่น ลูกปลา ลูกยุง หอยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกผักผักบุ้ง ผักตบชวาอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็ประเภทของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ได้แก่หนึ่งจระเข้ค่ะสองกบ สามคางคก สี่อึ่งอ่าง และห้าเต่าของเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เกร็ดความรู้ของคุณครูก็มีให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปเข้าใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำกิจกรรม ศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะขึ้นคลิปไว้ให้ก่อนที่เราจะไปเข้าใบงานเสริมประสบการณ์กันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมบริหารสมองกันก่อนค่ะ มีชื่อกิจกรรมว่า ศูนย์หนึ่ง นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำมือฝั่งซ้ายนะคะทำเป็นหนึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะ และนำมือฝั่งขวานะคะทำเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ หรือต่อไปนะคะ ให้เด็กๆสลับกันแบบนี้ค่ะปึ๊บ อ่าจนจบเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะร้องเพลงเต่านะคะ ให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเด็กๆลุกขึ้นมาเลยค่ะอ่ะเมื่อเด็กๆนะคะ ลุกขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะอ่ะเด็กๆทำนิ้วหนึ่งนิ้วขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกำมืออีกข้างนึงแบบนี้นะคะ เตรียมสลับนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงแล้วนะหนึ่งสองสาม เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะไหนคนไหนทำได้แล้วบ้างยกมือทักทายหน่อยค่ะโอเคเก่งมากๆเลยนะคะค่ะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศูนย์หนึ่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเข้าใบงานเสริมประสบการณ์กันเลยค่ะเด็กๆเตรียมใบงานมาพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้ความรู้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไหนเราลองมาทำใบงานเสริมประสบการณ์กันหน่อยสิคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของเรานะคะซึ่งใบงานนี้นะคะเด็กๆอันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องเขียนชื่อของตนเองนะคะคุณครูก็จะเขียนเด็กหญิงก่อนเพราะว่าคุณครูเป็นผู้หญิงนะคะส่วนคนไหนเป็นเด็กชายก็เขียนเด็กชายนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของตนเองคุณครูชื่อคุณครูสานิการคุณครูก็เขียนด้วยแล้วก็นามสกุลธีระธราดล ระดับชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะคุณครูก็เขียนเลขสองเพราะว่าเลขสามมีให้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เขียนสัญลักษณ์ของตนเองสัญลักษณ์ของคุณครูนะคะก็คือออ่างนะคะคุณครูก็เขียนออ่าง อ่ะจากนั้นนะคะเด็กๆมาดูรูปภาพใบงานของเรานะคะซึ่งใบงานนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยเส้นปะนะคะแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะซึ่งวันนี้นะคะคำที่เราจะต้องเขียนนะคะมีทั้งหมดหกคำด้วยกันค่ะคำที่หนึ่งคือคำว่าเลื้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีพยัญชนะและสระอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยมีสระเออ่ะเด็กๆนำดินสอนะคะเขียนสระเอลอลิง สระอือ ไม้โทออ่าง ยอยักษ์ อ่านว่าเลื้อยอ่ะเด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะเลื้อย เก่งมากๆเลยต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าคลาน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีตัวพยัญชนะและสระอะไรบ้างนะคะอันดับแรกตัวพยัญชนะแรกคือคอควายนะคะให้เด็กๆนำดินสอนะคะเขียนตามรอยเส้นปะเลยต่อมาเป็นลอลิง ต่อไปสระอา และนอหนูค่ะ อ่านว่าคลานอ่ะเด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะคลาน ส่วนคำที่สามนะคะคำที่สามอ่านว่าอะไรนะมาโอมมาโอมบอกว่าบินอ่ะบินมีตัวพยัญชนะอะไรบ้างบอใบไม้ สระอี นอหนู อ่านว่าบินอ่ะเด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะบิน เก่งมากๆเลยต่อไปคำที่สี่ค่ะเด็กๆคำที่สี่อ่านว่าเดินนะคะอ่ะให้เด็กๆนะคะนำดินสอนะคะเขียนตามรอยเส้นปะก่อนเลยอันดับแรกคือสระเอ ดอเด็ก สระอี นอหนู อ่านว่าเดิน เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ เดิน โอเค ต่อไปคำที่ห้า คำที่ห้า คำว่าอะไรนะ ต้นกล้าบอกว่า ว่ายน้ำ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ว่ายน้ำมีตัวพยัญชนะและสระอะไรบ้างคะ มีวอแหวน สระ อา ไม้เอก ยอยักษ์ นอหนู สระอาม ไม้โท อ่านว่าว่ายน้ำ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ ว่ายน้ำ เก่งมากๆเลย และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ คำสุดท้าย เมย่า เมย่าบอกว่ากระโดดค่ะ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ เมย่า กระโดดมีตัวพยัญชนะและสระอะไรบ้างคะ มีกอไก่ รอเรือ สระอะ สระโอ ดอเด็ก ดอเด็ก อ่านว่ากระโดดนะคะเด็กๆ อ่ะเด็กๆอ่านคำตามคุณครูค่ะ กระโดด เก่งมากๆเลยค่ะ คำมีทั้งหมดกี่คำนะ หกคำใช่ไหมคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ คำที่หนึ่ง เลื้อย คำที่สอง คลาน คำที่สาม บิน คำที่สี่ เดิน คำที่ห้า ว่ายน้ำ คำที่หก กระโดดนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำสีไม้นะคะ ระบายสีรูปภาพทั้งหมด หก รูปภาพนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะ เด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆนะคะยังทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ย้อนดูคลิปของคุณครูได้เลยนะ อย่าลืมส่งรูปมาในไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะค่ะเด็กๆก็ทำใบงานเสริมประสบการณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ บางคนก็บอกผมทำเสร็จแล้วครับ ตกแต่งสวยงามมากเลยอ่ะเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไหนเรามาทบทวนกันหน่อยสิคะว่าเราเรียนสัตว์ชนิดประเภทที่เท่าไหร่แล้วคะ ประเภทที่สามใช่ไหมคะ ได้แก่สัตว์อะไรนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ได้แก่สัตว์อะไรบ้างคะ กันดั้ม กันดั้มได้แก่สัตว์อะไรบ้างครับ ได้แก่จระเข้ใช่ไหมคะ มาโอม มาโอมสัตว์อะไรบ้างครับ กบอ่ะเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคางคก มีอึ่งอ่าง แล้วก็เต่าด้วยนะคะ เด็กๆทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้คอมพิวเตอร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ของครูหมิวและครูอาร์ตใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนกับคุณครูหมิวและคุณครูอาร์ตด้วยนะคะ ไว้พบกับคุณครูตองในวันศุกร์นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ